มาซาคนนี้ผมว่าหลุดเบิด นี่ครับ ปลาดุกใส่สวยๆนะครับ อุ้ยผมหัวหลุนพี่น้อง อือ นี่ครับ <coughs> บักหัวหลุนนะครับ ใส่สวยเลยครับผม พี่น้องเอาแล้ว มาแล้วครับ ปลาดุกครับผม โอ้ใส่สวยเลยพี่น้อง ผู้บ่าวบ้านนาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ครับผมคลิปนี้นะครับผมกสิภาพพ่อแม่พี่น้องนะครับ ออกมายามเบ็ดนะครับยามเบ็ดเหยื่อใส่เดือนนะครับ ก็มาใส่ไว้ตั้งแต่เว้นผลนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ครับผมท่านผู้ชมก็ได้เวลายามแล้วนะครับนี่ครับ มาแล้วครับแต้มหนึ่งนะครับแต้มแรกเลยบอกหัวลุ้นนะครับ โอเคครับขออนุญาตเก็บนะครับ ก็รอบนี้ก็สิใส่ ส่วนมากก็สิเหลือแต่เหยื่อใหญ่นะครับ รอบสุดท้ายนะครับ ยำรอบเดียวพอ โอเคครับผมไปต่อกันเลยนะครับ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ใส่เดียวกันครับ คู่กันเลยครับ ใส่สวยนะครับผม นะครับ บอกหัวลุ้นใส่สวยเลยครับ ใส่บล็อกนะครับ กำหัวบ่เห็นหาง โอเคครับ เก็บครับผม ไปต่อกันเลยนะครับ หลังนี้ไม่โตนะครับท่านผู้ชมเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ดินแห้งอะ อยู่บ่เนาะ อยู่บ่ อู้ พี่น้องเบิ้ง สะพอมันดินแห้งเบิ้งปลาเข็งนะครับ เออ คือตัวใหญ่แท้ คุณ อู้ใส่สวยเลยครับ ใส่เป่งนะครับผม เต็มกำครับผม คันเหยื่อผมบ่เบิดนี่ผมสิยามอีกจักรอบอยู่นะครับเหยื่อมันได้แค่รอบเดียวนะครับ ก็อยากหายากจักหน่อยนะครับเหยื่อก็ได้ซุมื้อ ไปมองได้เขาก็กลเอาไปเบิดก่อนนะครับ โอเคครับใส่ไปมองเก้านะครับ ผู้ชมครับ หลังนี้ได้รุ่นอีกแล้วนะครับ บ่ฮู้ว่าปลาหยังครับผม อุ้ย เอาแล้วครับ ปลาดุกนะครับ โอ้ สวยครับ กินมินครับพี่น้อง มาซากว่านี้ผมว่าหลุดเบิด นี่ครับ ปลาดุกใส่สวยๆนะครับ หมานอยู่นะครับ เละ หมากันแล่นมานำพี่น้องเออ เท่าละ ย่านมันเมื่อบ่ถึกนะครับ สี่ยี่สิบปีละมาก็ได้ แต่ผมหน่อยๆแต่ผมอายุสิบห้านะครับ เท่าปะนี่ ปะนี่สี่สามสิบละ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วนะครับ โอเคครับผมไปต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ เบื้องหลังนี่นะครับ หมู จูคูเลยนะครับ จักซีแมนหยังพี่น้องเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ โอ้ยคือปวดมาแนวนี่พี่น้องอู้ ไปแล้วมั้งหมากเบ็ดผมว่านี่ ไปบ่ พวดพวดแบบนี้ว่ามันไปแล้วไปแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ หมากเบ็ดกับบ่เหลือนะครับ มันบ่ได้กินแต่ขี้ไก่เดือนผมนะครับมันเอาหมากเบ็ดผมไปพร้อม ปลาไหลครับผมโอ้แต่เสียดายพี่น้อง โอเคครับ ไปต่อกันเลยนะครับเอาบ่อยู่ครับผม ปลาไหล มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ปลาขน้อยนะครับ เกือบหลุดครับผม ใส่ปอกนะครับ ไปกันแบบรัวๆนะครับ ไปต่อเลยครับผม ท่านผู้ชมครับหลังนี้มีแนวดึงนะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิอยู่บ่อู้อยู่อยู่ครับ คิดว่านะครับ ติงยุดๆอยู่ครับ อู้อยู่ครับอุ้ย ท่านผู้ชมครับ อยู่บ่เนาะ อุ้ยผมหัวหลุนพี่น้อง อือ นี่ครับ <coughs> บักหัวหลุนนะครับ ใส่สวยเลยครับผม ติดน้อยหนึ่งครับนี่ติด สิหลุดกับบหลุดนะครับ เกือบไปแล้วหมานครับหมานหมาน โอ้หมานครับท่านผู้ชมครับ เจอบักหัวหลุนนะครับ ใส่สวยอยู่ครับใส่นี่ โอเคครับผม ใส่ไปคือเก่านะครับ ไปต่อเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้ อยู่นะครับ นวมนวมอยู่ครับนี่ เห็นไหมครับ เบ็ดนวมนวมอยู่นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ แมนเอียง อู้ พี่น้องเอาแล้ว มาแล้วครับ ปลาดุกครับผม โอ้ใส่สวยเลยพี่น้อง ปลาดุกนะครับ ติดน้อยหนึ่งครับ ใส่สวยครับผม โอ้หมานครับหมานหมาน มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำในเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ใส่ไปคือเก่านะครับ โอเคครับผมไปต่อกันเลย หลังนี้โดนอีกแล้วครับ เอ้ย ตกหน่อยนะครับ บ่กินหอดเหยื่อผมพี่น้อง มันอยากลองคมเบ็ดซื่อๆนี่ผมว่า เอาลงไปคือเก่านะครับ บ่กินหอดเหยื่อนะครับนี่ เอาเหยื่อคืออยู่พี่ โอ้ แนวใดดอก บัดตูนะครับ จัดไปเลย บุฟเฟ่ครับผม โอเคครับผม มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับปลาเข็งนะครับแม่สวยๆเลยครับ พี่ แม่บักเอฟนะครับ เต็มปากเต็มคำพี่น้อง ใส่สวยนะครับ ปลาเข็งรุ่นนี้ แม่งามๆเลยครับพี่น้อง ปลาเข็งเก่าครับ โอเคครับผมไปต่อกันเลยนะครับ หลังนี้มีตูครับ หัวลุ้นหน่อยนะครับ ใส่บล็อก จมน้ำตายนะครับ ปลาไม่นี่รู้สึกว่าสิใจเสาะนะพี่น้อง ใส่ของไปฮอดบ้านนี่ตายเบิดนะครับเชื่อผมบ่ ปลาไม่มันตายไว้นะครับ หลังนี่เป็นจังไดว่างเปล่านะครับ ร้อนร้อนมันร้อน โอ้ไปต่อครับผม เบ็ดก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะมาอีกแล้วครับบักหัวลุ้นนะครับใส่เดียวกันเบิดเลยพี่น้องเอ้ยแถวนี้ ปลาสุดเดียวกันนะครับ ปลาน้ำตื้นนะครับท่านผู้ชม ขึ้นมาสูงเติบนะครับ ตีนปลาตีนดงแล้วพี่น้อง มาหาใส่มือนี้นะครับ ช่วงแรกๆก็สิอยู่แถวน้ำตื้นอยู่นะครับ หลังๆก็ขึ้นมาน้ำเลิกก็สิ ใส่ปอกก็สิหลายนะครับ โอเคครับไปต่อกันเลยพี่น้อง มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ สามหลังเลี้ยงเลยนะครับใส่เดียวกันนี่ ปลาลูกคอกหมูเดียวกันนะครับ ใส่กะ กำลังสวยแล้วครับ ถอดนะครับถอดยามมื้อเช้าข้าวเหนียวฮ้อนๆ แจ่วปลาแดกจักหน่อย จ้ำบันอื้อ โอเคครับผม ใส่ไว้คือเก่านะครับท่านผู้ชม มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำในเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับไปต่อกันเลย หลังนี้มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ใส่เบื้องโตดูโอ้ย ใส่เดียวกันอีกแล้วพี่น้อง บักหัวลุ้นใส่เดียวกันเบิดพี่น้องเลย ป่าปอกนะครับ ก็จังซี่แล้วพี่น้องเนี่ยขี่กระเดือนนะครับ เนี่ยใส่เดือนนี่ก็ สิหาบักล่ำโลเลยมันก็บ่มีนะครับ ต้องเหยื่อเขียดเหยื่อปลาไปจังซั่นนะครับ ผมก็ว่าผมติหา สอนปลาเข็งหน่อยมาลองใส่อยู่นะครับพี่น้องก็บ่ทันได้ลองเลยปีนี้ แต่ว่าเหยื่อเขียดเหยื่อหยังนี่ก็จัดมาแล้วนะครับ สิลองเหยื่อปลานะครับบัด หาเหยื่อได้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิมาเฮ็ด คลิปให้เบิ่งอีกนะครับ ไปต่อเลยพี่น้อง ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็เบ็ดกับเบิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็สิพา กลับไปเบิ่งป่านะครับท่านผู้ชม คือว่าบางตัวผมก็บ่ได้ถ่ายนะครับก็ถ่ายแน่บ่ได้ถ่ายแน่มันลืมข้าวนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม หันคลิปยาวไปก็สิย่านพ่อแม่พี่น้องรำคาญนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปเบิ่งป่ากันนะครับ ครับผมโอเคครับท่านผู้ชมก็มาฮอดบ้านแล้วนะครับ โอ้ย เหงาครับ ย่างนำหาหมาอยู่ พี่มันมานอนถ่ายอยู่บ้านนะครับ แบบนี้บ่เขาเอิ้นซัวกว่าหมา โอ้ มาเบิ่งกันครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตายเบิดล่ะพี่น้องคราวเดียว นี่นะครับ ใส่สวยๆทั้งนั้นนะครับ เสียดายปลาไหลแล้วพี่น้องสองตัวนะครับ รูดเบิด เอาบ่อยู่นะครับ นี่ก็สวยนะเดี๋ยวมื้อเช้าเราก็ได้ลุ้นอีกนะครับ ครับผม เดี๋ยวมื้อเช้าเราก็ สิออกไป กู้เบ็ดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คือสิจบเพียงเท่านี้แหละครับ กู้เบ็ดก็เอาไว้เป็นคลิปหน้านะครับ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมื้ออื่น กู้เบ็ดกับคลิปหน้าครับผมฝากติดตามเบิ่งนำนะนำเด้อครับโอ้ยนี่ ลิ้นกับพันนะครับ โอเคครับผมก็ถือว่า <laughs> หมานอยู่นะครับเบิ่งพี่น้องปลาดุกคอกหมู่เดียวกันเบิดนะครับนี่ โอ้ นี่ บางตัวผมก็บ่ได้ถ่ายนะครับมันหลอดหลายก็ได้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ให้กินตามประสานะครับบ่ได้หาอยากหาขายนะครับ บ่ได้หาขายพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้คือสิจบลงเพียงเท่านี้แล้วครับ กับสวัสดีครับ